ใช้แล้วมันเป็นยังไง
ไม่ต้องฉีดน้ำเลยเหรอ
ไม่ต้องใช้น้ำสมบัติพิเศษไม่ก่อให้เกิดรอยแมวข่วนหลังการใช้เป็นจุดที่เราเห็นครับว่ามันมีรอยเปื้อนมีขี้นกมีอะไรอยู่ตรงนี้ นะฮะเล่นตรงนี้ก่อนเลยหลังจากเราเปิดออนแล้วนะครับ เนาะฝุ่นขี้นกขี้นกได้หมด ฉีดแล้วเช็ด
อ๋อ
อย่างนี้ เอ้าขี้นกออกจริงนี่
แต่ต้อง
นี่
เออ
ดูขี้นกออกจริง
ต้องเช็ดเยอะหน่อย
นี่ ลอยเลยนี่
เออ
ปกติเราล้างน้ำง่ายๆนะเนี่ยขี้นกอ่ะ นี่ลอย แล้วก็เขาให้กลับอีกด้านหนึ่ง
ฉีดทีนึงได้เยอะเปล่า
เมื่อกี้ฉีดไปสี่ห้าปืดอะเฉพาะตรงเนี้ย
อ่า
พอได้อยู่
พอได้ถ้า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 ฝุ่นไม่เยอะเนี่ยสบาย
ถือว่าโอเคอยู่บางทีไม่ได้ล้างไง
แล้วไม่ไม่ยุ่งยากไง
ฮะ
ไม่ยุ่งยาก
ไม่ยุ่งยากคือมันปรับเราก็ลูบๆเช็ดเงาแวบ อืม